ครับสวัสดีครับวันนี้ผมพี่เท่รวยๆครับวันนี้ผมมาอยู่ที่วัดระฆังครับวันนี้ผมไม่ต้องแปลกใจนะครับวันนี้ผมห้อยชุดเบญจภาคีมานะครับ ก็อยากให้เข้ามาชมบรรยากาศบริเวณวัดระฆังนะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ วันนี้ผมก็พิเศษนะครับ ก็พอมีนะครับชุดนี้นะครับเดี๋ยวให้ช่างภาพผมนะครับพี่ยศนะครับ เก็บภาพบรรยากาศนะครับสำหรับใครที่ไม่เคยมาที่วัดระฆังนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ มากราบสักการะนะครับ สมเด็จพระพุทธจารย์โตครับซึ่งสมเด็จ พระพุทธจารย์โตสร้างพระจักรพรรดิครับก็คือสมเด็จวัดระฆัง แล้วก็ รวมบรรดาลอยู่ในชุดเบญจภาคีครับเดี๋ยวบรรยากาศรอบข้างครับเดี๋ยวผมให้ พี่ยศเรานะครับ เก็บภาพบรรยากาศให้ได้มากที่สุดนะครับ นี่ครับพระ อุโบสถนะครับ ในนี้ก็มีพระประธานนะครับ สวยสดงดงามนะครับ ครับตอนนี้ผม มาอยู่หน้าวิหารของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ หลังจากที่เราไหว้ พระประธานในโบสถ์นะครับ แล้วเราก็มาชม วิหารของสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ ซึ่งยังไงท่านที่ไปกราบ ในอุโบสถแล้วครับ ก็อย่าลืมมากราบตรงนี้นะครับ เป็นแหล่ง ที่สองนะครับ ข้างในก็จะมีสมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ แล้วก็ใครที่มาก็สวดคาถาชินบัญชรนะครับ นี่ครับบรรยากาศก็ เป็นวิหารของสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสีนะครับ ก็จะมีคาถาชินบัญชรนะครับ ให้ ท่านที่ได้มาที่วัดระฆังแห่งนี้นะครับ ก็มากราบ ไหว้สักการะองค์หลวงพ่อนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านใดที่ จะไม่เคยมาวัด ระฆังนะครับ ก็ขอเรียนเชิญนะครับ เข้ามากราบไหว้สมเด็จพระพุทธจารย์โตนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับ ครับตอนนี้ผมพี่เท่รวยๆครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หอพระไตรปิฎกนะครับในภายในวัดระฆังนะครับ เราเข้าไปชมบรรยากาศด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ว่าความสวยงามเป็นไงบ้างครับ ครับต่อกันไปเลยนะครับ ตอนนี้มาอยู่หน้าหอพระไตรปิฎกครับ เดี๋ยวเข้าไปชมบรรยากาศ บริเวณด้านในนะครับศาลาเรือนไม้นะครับว่า ข้างในนี่มีอะไรบ้างครับ เพราะว่าบางท่าน ที่ยังไม่เคยมานะครับ ที่วัดระฆังแห่งนี้นะครับ อาจจะไม่ได้เข้ามาตรงนี้นะครับ นี่ครับศาลาเรือนไม้นะครับ ซึ่งอายุเก่ามากนะครับ อายุเก่ามากเลยนะครับ นะครับ เราก็เข้าไปชมด้านในกันเลยดีกว่านะครับ ภาพจิตรกรฝาผนังนะครับ เล่าเรื่องความเป็นมานะครับในสมัย ก่อนนะครับ นี่ครับอยู่บนหอพระไตรปิฎกนะครับ ขอเรียนเชิญนะครับ ท่านที่ได้มาเที่ยวที่วัดระฆังนะครับอย่าลืมเข้ามาชมความสวยความงามนะครับ ครับเดี๋ยว จบจากนี้เดี๋ยวผมจะพาไปไหว้ สมเด็จ พระพุทธจารย์โตนะครับที่ติดกับริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ ครับช่วงนี้อยู่ในช่วงท้ายคลิปนะครับสำหรับวัดระฆังครับวันนี้ผมพี่เท่รวยรวยและทีมงานครับขอกราบอำลาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กับทีมงานเท่รวยรวยครับเพราะว่าจะเป็นกำลังใจให้ผมและทีมงานด้วยครับวันนี้ผมและทีมงานเท่รวยรวยครับกราบสวัสดีครับอำลาเพียงแค่นี้นะครับ